พอ
แล้วเอาเชือกอะไรใส่มาข้างหน้าเนี่ยมันเต็มโลจริงอ่ะ เอาเชือกยาวใส่ข้างหน้ามา
ไม่ออกอ่ะ
โอ้ยแน่นโลเลย มันแน่นโล
มันแน่น
ปล่อยพี่ต้องปล่อยแน่นโล
ทำไมไม่เอา
ฉันยืด
<laughs>
ไฟฟ้า แน่นโลแน่นโล
ปล่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ตัดออกสัก2 เมตร
ปล่อย
ไม่ก็คลายเด็กคลายช่วย
ปล่อยเลยครับ
คลายช่วย
ไป
โอ้โหต้องให้อาจารย์ไก่สอน อ๋อเจ้าของเชือกเขาอยู่นี่
ไปอย่าปลดเลยเดี๋ยวยาวไปลูกเดียวอะ ยาวเยอะเลยอะตัด
ได้2,000
นี่นี่นี่นะคะนี่
จรวดแต่ว่าเขาอยากให้จรวดแต่ว่าไม่อยากให้เชือกสึก เขาเลยเก็บไว้เป็นสำรอง
โอ้โห
ตัว S ตัว S มีเปล่าตัว S ตัว S
ซื้อมาก็
อันน่ะเอ้ย ฝึกเนฝึกเน อ้าวอ้าวเหลือ3 นาทีเหลือ3 นาที เหลือ3 นาทีเร็วเร็ว
เร็วเร็วต้องให้เร็วกว่านั้นอีก ต้องให้เร็วกว่านั้น
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง พี่หลบพี่หลบ
ไป
โอ้ยเก็บด้วยเก็บด้วย พี่หลบก่อนพี่หลบก่อน โอ้ย
มันกักขาไว้เลย
พอพอ
ขึ้นได้จากอาแล้ว
โอ้ย
37เขายังแขวน
ระวังนะพี่ท็อปแกจะส่งขึ้นนี่เลย
ที่รอบเท่าไหร่สาย4,000นะ
สองเทคละ โอ้ย โอ้ย พอพอ
ชื่อเขียวไม่พอนะครับ ตาเขียวด้วย
ก้อนตรงนี้
2 นาทีครับ2 นาที2 นาทีครับ2 นาที
เชือกออกเหมือนกันเนี่ย
เออ
น้อยน้อย
เดี๋ยว โอ้
ฟรีก่อน
พอ
ไปดูเอาคนเจนมาของ
นี่นี่นี่แหละปั๊บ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 
เก็บ
โอ้ยอย่างไวอ่ะ วินจรวดใช่ไหมเนี่ยเขาถามอ่ะ
วินตำรวจวินตำรวจคันนี้วินตำรวจ
อยู่แล้วมั้ง อยู่แล้ว
ได้ไหม
รอลงรอลงได้แล้วรู้ได้แล้ว รอหมดอยู่แล้ว
พี่ท็อปบอกกูไม่น่ามากับพวกมึงเลย
รอบหน้าใส่พี่จะใส่มาได้แล้ว
กูไม่น่ามากับพวกมึงเลย โอ้ยขิงกันน่าดูเว้ย
หมูเดินหน้ามาหน่อยหน้ามาหน่อยหมูเดินหน้ามาหน่อยดีกว่า
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงนิดนึง
นี่นี่นี่ปิดก่อน
ควงไปอันนึง
ปิดนี้ก่อนนี่ เออไม่ใช่กระแทกกระจก
ข้างล่างดีกว่าไปอันนึง
อ่ะปิดนี้ก่อนปิดนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดินหน้ามาอีกหน่อยได้
โอ้พริกบูกับชิวาว่านี่ขิงกันขึ้นเลยอะ
พี่หมูผมพี่หมูเอาเบลไปขอระเบียบนะ
เฮ้ยเกินไปบ้าง
เฮ้ย โอ้ย
ไม่ได้เหยียบคันเร่งไปรองเท้าไปโดน
โอ้ย
ขิงไว้ขิงไปขิงไป
โอ้ยขิงอ่ะ
เป็นไงพี่เขียวพูดหน่อยดิไม่คุยอะไรเลยอะคุยกับพี่เจหน่อยดิ
ฮะโอ้ยเงียบ
พี่นะยิ้มยิ้มเลย
ก็มันใสๆอยู่แล้วเสียงก็บอกอยู่แล้วว่าใส
โอ้ย
พิวขึ้นมาจะแล้วล่ะ
โอ้ยขิงพวกอ่ะ
ไหลแล้วไม่รู้ไหลลงนะ
ไปในเลยพี่ตาเหรอ
ไหลนะ
ยังไม่ทันเหยียบเลย
พี่ไปเลยลงเลยเดี๋ยวค่อยเทสขึ้นใหม่
ไหลนะ
ไหลไหลอืดไหล
พี่น้าบอกว่ายังไม่เห็นเลยมาไม่ทัน
อ้าวช่วยพี่เอสวินต่อเลย
อุ้ย
ไหลไม่ว่า
ตามไปดู
ต้องลงไปลาก
เออลูกน้องเยอะแยะลงไปลากทำไม
โรซี่ อันนี้
มันมานะแต่ว่าพอมันมาแล้ว
แถม แต่ไม่ตีขีด
ถ้ามันไม่หายมันก็ยังอยู่แต่ว่า
ร้านนี้ใจดีนะ
ฮะ
ร้านนี้ใจดีให้แถมไม่เยอะ
พอจะมาให้เร็วหน่อยก็มาไม่ได้พี่ลำบาก
ไก่นะคะ ไก่ชมไผ่
ขยับไม่ได้เลยขยับจอเนี่ยเที่ยวได้เลย
โอ้ย เล่นสไลเดอร์เลยอ่ะ
โอ้ตรงนี้มันเป็นเลนอยู่
เป็นเลนโอ้โห ลึก ลองเทคเหรอ
โอ้ยตรงนี้มัน
โอ้ย เอาไว้เผื่อไอแดงมั่งเด้อคันใหญ่
โอ้ยพี่วิ่งทีหลังเดี๋ยวก็เตียนหมดเหมือนตรงนั้นแหละ
แหม
เบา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  พอก่อนพอก่อนอยู่เฉยๆก่อน
พอแย่หัวได้ก็เทคเลย
โอ้โห
ขวาหน่อยขวาหน่อยโอเคไป
โอเคไปเลยไปเลยไปเลยหย่อนลงไปหย่อนลงไป
หย่อนทำไม
เบรกลงไปเลยเบรกลงไปเลย
จวดเลยจวดเลย
ลงไปพอหน้าตึงเทคเลย ขวานิดนึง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 สวยสวยไปตามร่องไปตามร่องเทคเทคเลยกดกดกดเลยกดเลยกด
เออ ไม่ได้แล้ว
พอแล้วพอแล้ววิทย์เลย
อ๋อลึกแล้วนะ
วิทย์เลยวิทย์เลยวิทย์เลย วิทย์เลยวิทย์เลย
เขาจะเป็นคันแรกหรือเปล่าที่ไม่ต้อง
อืม
เสียงมันหวานจังวะ
อืม นิ่มเกินอ่ะ
เสียงมันจี๊ดดีนะ
อืม ดูดิ เหมือนรถใหม่เลยอ่ะ
แผลไปเลยอ่ะ
ดูดิ
แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เสียงโคตรนิ่มเลย เฮ้ย สตาร์ทเครื่องด้วยดิ เสียงนิ่มเกิน แซวไง โอ้ยพอพอ มันลึก
ไม่หลุดใช่ไหม ไม่หลุดยังไม่มี แล้วนี้มันไม่ได้เหรอรูด อ๋อมันแก้คือมันรูดแล้วจามไม่ระเบิดแต่มันรูด
ลุ้นสีแดงคนเดียวแหละ
แดงระรื่น
เขาไม่ได้ติดกันตรงนั้นพี่น้ามาเลยทำไมพี่น้าไม่มาเล่าพี่น้ามาเลยเขาไม่ได้ติดกันตรงนั้นพี่ มาเลยมาเลย
ดูเลยทีนี้เรียกลองเรียกเขาดูพี่นะ
พี่น้าทำอะไรอยู่ไปกินข้าวแล้วนะ
อยากดูวินจรวด
ขึ้นมาเร็วหิวข้าวแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอก
ขึ้นมาสิหิวข้าวแล้ว เสียงว่าอะไรนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง
ขอใช้จรวดจังเนี่ย
จรวดจรวด
อยากดูวินจรวดอยากดูวินจรวด
ข้างล่างเหงาเปล่า
เรามาดูอิทธิฤทธิ์ของวินจรวดอีแดงกันนะคะ
ระวังลื่นนะพี่นะ
คำล่ำลือที่เขาได้คุยไว้หรือไม่ คุยไว้แปดบ้านเลยนะทุกคน
ปล่อยมา เดี๋ยว นี่จ้างในมืออาชีพกันมาเลย
ในมือที่ในสนามเลยแหละ
พลาดเลยพลาดเลย หมด
ยอมไหม
หมดหมด
หมดโล
เชือกมันสั้นเชือกมันสั้น
เดินหน้ามาหน่อย
เขาหมดโลก็ต้องต้นนี้แหละเดี๋ยว
เชือกไปแค่นี้
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
ขอหน้าอีกหน่อยได้ไหมพี่ขอเดินหน้าอีกหน่อยได้ไหม
พอ
อารมณ์ร้อนตลอด
พี่ระวังเชือกขาด
ถ่ายที่อะไรแค่นี้เนี่ย
โอ้โหเชือกก็จะแข็งแรง
แต่ว่าพี่เขาเก็บสุดเขามาแล้วนะ
เฮ้ยทุกคนอย่ากระพริบตานะว่าวิ่งจรวดมันไวมาก
จับตาดูเลยครับจับตาดู
ระวังลื่นเลย
อย่ากระพริบตาเพราะว่าวิ่งจรวดเขานั้น เร็วไวมากค่ะทุกคน
ฟ้า11สู้ไม่ได้อะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
ใช้วิทยุใช้วิทยุ
นี่ลมยังไม่ตึงนะ เก็บเลย เชือกหมดโลแล้วมันไม่ตึงเชื่อดิเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาเว้ยเฮ้ยเชือกมันไม่ธรรมดาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
มันไม่ได้อยู่ในเกียร์มันน้อย เยอะเยอะขันไอ้นี่หน่อย
เยอะไปไหมพี่
เคยได้
เฮ้ย
รู้กันไปนะคะ
เอ้ยโอ้ย
รถรางจูงครับคันนี้รถราง
สุดยอด
โอ้พี่นะ ส่งคำร่ำลือจริงๆพี่
โอ้อะไรน่ะอะไรน่ะไม่แล้วอะ
คัดไหมคัดไหมมันเปลืองคัด
โอ้ หมดเปลืองคัด
พี่ใช้วิธีอะไรครับพี่
ล็อกเลี้ยวไปนี่
ตามองไม่เห็น
ล็อกก่อนนะ
ยังไม่ตึงเลยออกข้างจมูกได้ป่ะพี่เบียดออกข้างจมูกได้ป่ะ
คัดไม่เลย
รอ เดี๋ยวค่อยปลดวิดีโอเลยพี่พอมันตึงอ่ะปลดวิดีโอออกเลย
ระวังไหลนะ
พ่อ
มันไหลมันจะไหล เอ้ย รอพี่หมวดนะคะทุกคน พี่หมวดวันนี้จะฉายแสงเมื่อวานไม่ได้ฉาย เมื่อวานชาร์จแบตอยู่ ไป บอกพี่อ้นสู้สู้ <laughs> โอ้ดูมันคันใหญ่นะ เอ้พี่หมวดนะคะทุกคน โอ้ยังไม่ไปไหนเลยเบิ้ลแรงเลยอ่ะ <laughs> โอ้พี่บอยว่าจะฉายแสงวันนี้ เมื่อวานชาร์จแบตเต็มที่นะครับวันนี้ฉายแสงให้ดู ระวังระวัง รอพวกก่อนรอพวกก่อน
ออกไม่ได้ก็ออกไม่ได้ดิ
เออรอพี่อุ๊ดอ่ะ
เราเดินหน้าออกไปอีก รถมันทัน
หมวดไปนะคะคน ตามด้วยราฟาเอลนะครับ พี่หมอไป พี่หมอ ตามด้วยพี่หมอนะครับทุกคนโอ้ยประตูเปิดประตูเปิด ประตูเปิด ประตู รอนะพี่ทอนนะครับ ตามด้วยช่างหมูค่ะช่างหมูชมภัย ยังไม่ออกเลย อ้าวไม่ถอย เออ ใช่ เดี๋ยวได้นั่งนู่น ถอยยาวก่อนถอยยาวก่อน ไปก่อน โอ้ยอย่างลั่นน่ะ โอ้โห พี่เทสนะครับพี่เทส เอาให้ลั่นเลยให้ลั่นเลย โอ้ย โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมบอกให้ลั่นเลย ขวาก่อนพี่ขวาก่อนโอเคไปซ้าย ตอนนี้รถพี่ท็อปยางแบนนะคะ เดี๋ยวรอระวังลื่นนะ ตอนนี้กำลังจะออกนะคะทุกคนรถพี่ท็อปยางแบน รอปั๊มลมจากรถ ต้องรอกันก่อน
นะพี่นะ
กำลังลงมากำลังลงมา
ได้รอแป๊บนึงก็เอาสายลมไปเติมครับ ครับครับ
พี่ท็อปพี่ท็อป เดี๋ยวรอแป๊บนึงเอาสายยางอยู่ เละหมดเลยค่ะทุกคน ดูแต่รถเพื่อนรถตัวเองไม่ได้ดู ดู
เล่นตรงนี้ก่อนแล้วกันหนียังไหนไหม
รอนี่ก่อน เอาสายยางไอ้นั่นอยู่สายลมเดี๋ยวอีแดงลงมาแล้ว ช่วยแต่อีแดงทีนี้อีแดงแล้วกลับมาช่วยเพื่อนแล้วเห็นไหม
นะพี่เต็มหลุมอ่ะ
<laughs> มีปั๊มลมไง
แก้ทันก่อนแก้ทันก่อน
ถึงเวลาต้องช่วยเพื่อนแล้วค่ะทุกคน แหมปั่นสนุกปั่นสนุก
ลงไปหน้าแป๊บไปหน้าเติมลมก่อน
ถอยมานะคะรถแรง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
ไปไหม หน้ากับลำมาดีกว่า
มันเลี้ยวไม่ได้เลย <laughs> เออ <laughs> ไปขับรถไปขับรถมัน เออไปกลับรถข้างหน้านะคะทุกคน ท้ายมาไม่รอดนะคะทุกคนคน เดินหน้า โอ้โหโอ้โห โอ้โห ขวางทางเลี้ยว มาช่วยเพื่อนแล้วให้แดง เมื่อกี้เพื่อนช่วยแล้วเนี่ยเพื่อนช่วยเพื่อนแล้ว
เอาเล่นก้อนได้ใช่
เอาแรงคืนละ
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่
เอาแรง
ไม่ได้รู้ปุ๊บจะปล่อยอย่างไวเลย
เอ๋
ได้ น้ำไหมน้ำล้างร้อน น้ำล้าง
นะ
เดี๋ยวน้ำเติมก่อน
เอาน้ำล้างมือดิท้ายรถพี่เก่งก็มี ท้ายรถพี่เก่งอ่ะมีน้ำ เอาน้ำไว้กินน้ำไม่ค่อยมีกินแล้ว
เอาไว้กินนะไอ้ไปกองง่ายนู่นน่ะ
หลังท้ายรถพี่
วาง กินแบบน้ำมัน
มันก็ใช้ของกูนั่นแหละ
หมดจะร้อน แบบเราไป
ไปเอาท้ายรถพี่เก่งอยู่ตรงโฟมอ่ะ
ล้างให้น้อย
อยู่ตรงโฟมอยู่ในขวดอ่ะ
ต้องเอาหัวออกมาด้วย
อยู่ตรงโฟมเลยได้ขวดหลายขวดอยู่
ให้มันตัดก่อนแล้วค่อยเติมแล้วก็ให้มันตัด
นั่นแหละอยู่ใต้นั่นแหละอยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละ
อ้าวเล่นเลยพี่ ไม่ต้องไปนั่นเลย
เอาตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
เดินหน้าหน่อยได้ไหมครับ ไม่เข้าเหรอ
หน้าเขาไปดูลายกันอยู่ครับผมข้างหน้าดูลายกันอยู่
ทราบ
เติมลมให้พี่ท็อปอยู่ข้างในครับผม ท็อปยังรั่ว
อะไรเดี๋ยว เห็น ไกลเหมือนกัน ไกล ฮะอยู่ข้างนอกต้องเป็นโลแล้วว่าเนี่ยยังได้ยินเลย
รอตากล้องครับพร้อมขึ้นแล้ว
โอ้โหเราตากล้อง
รอแป๊บนึงอยู่ตรงไหนอะ
เดินมาเรื่อยๆครับ3 กิโล
3 กิโล อย่างนั้นไม่ถ่ายแล้วมดบอก
ยาวเลยพี่ ตัดยาวได้เหรอถ้ามันตัดมันจะไวกว่า
พี่มดต้องนั่งรถขึ้นมาก่อนนะเนินยังสูง
แกแล้วปั๊มลมแก
ทำเป็นโม้อีกแล้วเขียว
น่าเบื่อหน่าย
เออ ยังไม่ทันไรเลยโม้แล้วอ่ะว่าเดี๋ยวดูมัน
เอาไม่ตัดนะจะมาคุย ร้อนจะพอร้อนแล้วปั๊มพังระบบลมใช้ไม่ได้ ระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยไหม
เฮ้ระบาย อะไร ระบายความร้อนด้วยน้ำเห็นไหม
เอาออกพี่ พี่ต้องเอาออกก่อนแล้วให้มันตัดมันจะเข้าปื้ดให้มันตัดเข้า
ก่อนอ้วน
มันไม่แรง ถ่ายออกก่อนนะ
ตอนนี้นะคะอีแดงมีปั๊มลมนะคะโม้นะคะ
โอ้ยทีนี้เข้าไปอัด
อะไรไม่ว่าขอโม้ไว้ก่อน
ได้
เออ
อ๋อพี่เปียกก็ยังชอบใจเลย
ยังไม่ทันไรโม้นี่พี่เปียกบอก
พี่เปียกก็ใช้คาริเบียน
เขียว อะไรไม่ทันไรขอโม้ไว้ก่อนอ่ะพี่เปียกชอบใจอ่ะ
แล้วพี่เปียกก็ใช้คาริเบียนเหมือนกันเขาบอกรถปีสิ
อันนี้วินก็ไม่เหมือนใครนี่ทุกคน สายงานจริงนะ พี่ตาอะไรให้น้ำ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะทุกคน ช่างส่วนตัวอีแดงนะคะเนส่วนตัวอีแดงนะ
อะไรอยู่
ตาบรรยนต์
เกือบแล้วเกือบแล้ว 9 8
ระเบิดมา
ฮะ กินดิ มันอยู่ที่พี่กันเติม
นี่พลังนี่โอ้ย
ไฟจอมพลัง
เอ้ยดู เอ้ยบ้ายอยคนอีกแล้ว
บอกเลย
อยู่กันได้เนี่ย